สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับช่องตั๋น อรรถพล ลำเพลิน OFFICIAL ครับพี่น้องครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงแล้วครับ สำหรับวันนี้วันที่ 11 บ่ 11 ครับ จะเป็นจะบอกนะครับ ตลาดฉลองกรุงครับ ลาดกระบัง วันนี้วันที่ 11 มกราคม 2568 เอ้ย อยากอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีครับพี่น้อง เชื่อบ่พี่น้อง ผมยังบ่ได้นอนเลย มันนอนบ่หลับ ก็เลยนอนเล่น เลื่อนโทรศัพท์ไปเรื่อย ขณะนี้เวลาประมาณ ไม่ประมาณละ เบิ่งก่อนจักโมงละ จักโมงอันเนี้ย 9 โมงครับ 9 โมง ตลาดฉลอง เทื่อก่อนที่เฮามานั่นพี่น้องครับ ตอนแรกมาฝนตก ฝนตกแล้วเฮาได้พักแรมอยู่นี่ครับ เราอยู่นี่ 2 วันนะ ครั้งก่อน มื้อแรกมาได้ยกเลิก แล้วก็เล่นมื้อต่อมานะครับ นี่ครับป่ากล้วยที่คุ้นเคย <laughs> บรรยากาศลมแฮงจัง โอ้ย ค่อยจะเท้า เดี๋ยวลมพี่น้องมึงลม โอ้ บ้านลมไหม แล้วไอ้ต้องมือเทื่อก่อนมาเป็นหยังเกาะเกมบ่ เป็นหยังไข้
โควิดเหรอ
บ่
นอนในป่ากล้วยเลย
แล้วเป็นจังได๋บัดนี้
ฮะ
เทื่อก่อนไหม
มื้อนั้นตัวบ่ได้มาติ
มา ที่ฝนตกน้ำหง เอาได้นอนนี่คืนหนึ่งตัว
เกมได้แล้ว นอนตายอีหลีใน
เทื่อก่อนเป็นตอนเปิดวงแรกๆ เนาะ เข้ามาเนาะ มันถึงช่วงหน้าฝนพอดี ปีที่แล้วผมมากับไอ้ฮอตดี ลง จบคลิปนี้สิได้หาซักผ้าเนาะ ซักผ้าก็สิหานอน บรรยากาศ โอ้ ตลาดฉลองกรุงครับพี่น้องครับ ลาดกระบัง กรุงเทพมหานคร มาเด้อ มาให้กำลังใจพวกเราทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้ พร้อมจวด วันเสาร์ผมเนี่ย มื้อนี้วันเสาร์ เพราะฉะนั้นพี่น้องมาเด้อ ทีมงานเฮา รถจอนะครับ สแตนด์บายแล้ว รถรางสองคัน เรียบร้อย รถคอสตูมสองคัน เรียบร้อยแล้ว อาจารย์นักดนตรี โอ้ ตอนนั้นผมอาบน้ำอยู่เด้ อาบน้ำในตู้คอนเทนเนอร์นี่เนาะ ก่อนมา อากาศค่อนข้างเย็นครับตอนนี้ แดดอยู่แต่ว่าลมแฮง สิหาไปซักผ้าละนะครับ จบคลิปนี้ไปหาซักผ้า หานอนพักผ่อนก่อนพี่น้อง นอนบ่หลับ กินกาแฟบ่ ก็เลยนอนบ่หลับ แต่ตอนนี้เริ่มม้อยแล้วพี่น้อง มาฮอดงานจั่งใดจั่งม้อยลง ม้อยลง พี่เบียร์ก็มาถึงแล้ว ทีมงานแอดมินก็มา เมื่อคืนขอบพระคุณกำลังใจ 100 คะแนนนะครับ หน้าเวทีนะครับ จากคุณพ่ออิหยังดอก เพิ่นบอกอิหยังดอก ผมบ่ได้ยิน เพราะว่าผมออกเต้ยฉากแรก บ่ได้ยินเลยนะครับ หมดคืนนะครับ ขอบคุณพ่อเพิ่นหลายๆ ที่เพิ่นมีนะครับ จิตเมตตานะครับ ให้รางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีมา 100 คะแนนนะครับ เมื่อคืน ขอบคุณครับ นี่ครับ บรรยากาศหน้างานเฮามื้อนี้ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้นะเนี่ยครับ ตลาดฉลองกรุงครับ ลาดกระบัง กรุงเทพมหานครครับ รถครัวเราก็มาแล้ว เพิ่นอะ เครื่องบินขึ้นใกล้สนามบินสุวรรณภูมิครับ ครัวเราก็มาแล้วนี่ ร้านอาหารตามสั่งครับ แต่ก่อนมาได้กินอยู่เด้ อ๋อ อย่าลืมเด้อ อย่าลืมเด้อ มาเนี่ย มาหมุนมาจวดจาดฟาดบึ้ม รอบนี้น่าสิบ่มีฝนครับ เพราะจะมันยังเป็นอยู่ในช่วงยามหนาวเลย เดือนมกรา เดี๋ยวก่อนมาอยู่ในช่วงตุลาเลยพี่น้อง เปิดวงใหม่ๆ เลยนะครับ น่าจะเป็นทัวร์รอบแรก เพราะผมจำได้ว่าผมมากับไอ้ฮอตดี้ แล้วได้นอนอยู่นี่คืนหนึ่งนะครับ มื้อต่อมาจะค่อยแสดง แต่แรกสิแสดงนั่นล่ะ แต่ว่าได้ยกเลิกครับ เพราะว่าฝนพายุเข้า หน้างานนี่น้ำท่วมเลยครับผม แล้วเอาเครื่องสูบน้ำมาสูบน้ำออก แล้วก็พากันพักแรมอยู่นี่คืนหนึ่ง โอเคพี่น้อง นี่ละประมาณนี้นะครับ คลิปนี้มีหยังหลาย มาอัปเดตสถานการณ์บ้านเมือง สถานการณ์นะครับ องคาพยพของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตอนนี้มาฮอดแล้วสองคันครับ รถบัส เหลืออีกสองคันนะครับ เป็นจั่งใดนั่น ฝากพี่น้องติดตามนำกันแล้วกันครับ คืนนี้ครับ ตลาดฉลองกรุงลาดกระบังกรุงเทพฯ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆ ของตั๋น อรรถพล ลำเพลิน Official สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปหาซักเสื้อผ้าพักผ่อนก่อนนะครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ โอเค ขอบคุณและสวัสดีครับ ลม ลม ลมไหม โอเคครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ